ช่วง cooking.com กับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย ผงปรุงสำเร็จตารสเด็ด และผลิตภัณฑ์ไข่ KCF
วิทำอะไร
ค่ะ
ทำอะไรคะ
อุ๋ยว่าจะเตรียมทำเครื่องแกงกะหรี่อะค่ะอาจารย์ค่ะต้องเตรียม
และ เนี่ยหมดนี้ค่ะที่เตรียมไว้เนี่ย
เนี่ยค่ะ ใช้ถูกไหมคะมีแกง ผงกะหรี่
ยัง
มี
ไม่ต้องไล่เลยค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำอันนี้แล้วเสียเวลาค่ะ
เอาเหรอคะ อ๋อไม่ เสียเวลาใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราจะมีน้ำแกงที่สำเร็จเรียบร้อยปรุงรสอะไรไว้เสร็จเลย
อืมแหมอาจารย์น่ารักจริงๆออกแบบสำหรับแม่บ้านยุคใหม่
นะคะ แล้วก็ <laughs> เพราะว่ารู้ว่าอุ้ยชอบแบบนี้รู้ชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบใหม่ใช่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ
แล้วก็เห็นว่าไม่ชอบเนื้อสัตว์ตอนก่อนบอกว่ากลัวจะอ้วน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ทานเนื้อสัตว์น้อยลงมากค่ะ
วันนี้เราก็จะแกงกับเห็ด
อ๋อ
นะคะ โดยเราใช้เห็ด3อย่าง ถ้าเผื่อใช้เห็ด3อย่างเนี่ยหมายความว่าบำรุงสุขภาพทำให้สุขภาพดีต้านมะเร็งอะไรต่างๆนะ
อื ม
ทีนี้อันนี้หั่นซะ อย่าให้บางมากเพราะว่าประเดี๋ยว
อ๋อเหรอคะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวใช่ไหมคะ
แก
เออดีนะคะอาจารย์เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ให้มื้อหนึ่งเนี่ยไม่ทานเนื้อสัตว์ค่ะอาจารย์เพื่อให้
ฮะ ก็ อย่างน้อยตอนเช้าอะไรเงี้ย
ระบบ เอ่
เนี่ยค่ะอันนี้ของดีที่ว่าจะมาทำอันนี้ก็เป็นน้ำแกงนะ
อย่อย อ๋อเครื่องแกง
ปรุงไว้เสร็จเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
น้ำแกงพร้อมปรุง
เราใช้กะทิคือเราจะกลับสักนิดนึงให้เขารู้ว่ามันไม่มีอะไรนอนก้นอะไรจะไม่เขย่าอย่างนี้
ค่ะ อื ม อืม ไม่เขย่าเดี๋ยวเป็นฟองนะคะ
เดี๋ยวเป็นฟอง
อันนี้ก็เป็นน้ำแกงพร้อมปรุงค่ะรสแกงกะหรี่
ของแกงกะหรี่ฮะเทให้หมดเลยค่ะค่ะ
นะ เทหมดเลยนะคะ โอ้ฟู่เลยเพราะมันเป็น
อันนี้ปรุงไว้เสร็จแล้วไม่ต้องเติมน้ำปลาน้ำตาลอะไรเราไม่ต้องเติมนะคะ
ปรุงเสร็จแล้วนะคะ อื
นี่ก็ให้เดือดฮะ
ม โอ้โห อะไรจะสะดวกสบายอย่างนี้นะคะอาจารย์นะคะแต่ว่าการทำเนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงทำให้
พอเดือดฮะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องมีว่า
น้ำแกงเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้น
หรือว่าควรจะใส่อะไรเวลาไหนก็ต้องมี
ได้อีกเนาะ
เกร็ดหรือมีเคล็ดเล็กๆน้อยๆว่าทำยังไงแล้วอันนี้ก็เหมือนกันเทไปแล้วใช่ว่าจะใส่อันนั้นอันนี้ได้เลยไม่ใช่ฮะ
ค่ะ ไม่ใช่นะคะ
เราก็ต้องรอให้เขาเดือดและที่บอกว่าเดือดนี่คือเนี่ยเดือดข้างๆยังไม่เอา
อืม อืม
ต้องให้เดือดตรงกลางเนี่ยเห็นไหมคะเดือดแล้วเนี่ยเดือดแล้วก็ใส่พวกนั้นก่อน
มี เดือดแล้ว เราใส่มันฝรั่งก่อนนะคะ
ฮะ ใส่มันฝรั่ง แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารเป็นแกงสุขภาพ
อย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็ดีนะคะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะอาจารย์ที่แบบว่าบางทีหาเครื่องเทศ
ใช่ใช่
เครื่องแกงลำบากในการทำเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบคิดถึงอาหารไทยก็ไปซื้อมาใช้ได้เลย
หรือแม่บ้านสมัยใหม่ในประเทศไทยนี่แหละอย่างอุ๋ยเป็นต้น
อืม
เสร็จแล้วเห็นยังคะเดือด
อ๋อเดือดแล้วเดือดทั่วละ
เดือดตรงกลางแล้วก็เคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่าสีเขาไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะ
ต้นไหนที อืมไม่เปลี่ยนเลย
คือมันอันนี้ไม่ได้เขียวนะคะว่าเห็ดเนี่ยเขาเคยสียังไงก็จะอย่างนั้น
อื
อย่างน้อยคือเราทำไม่ให้ดำ
ม
เดี๋ยวยังอร่อยไม่ได้ที่ยังอีกนิดนึง
ยังไม่เสร็จดีเหรอคะ อ๋อจังยังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะ อันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทานเฉยๆเหมือนแกงอื่น
ค่ะทานกับ
แต่ว่าเราจะทานกับอาจารย์
อืมเหรอคะ
ค่ะโบราณเราจะทานแกงกะหรี่กับอาจารย์คือทำให้แกงไม่เลี่ยน
ขออนุญาตชิมเลยนะคะอาจารย์คะว่าจะรสชาติเข้มข้น
ลองดูแล้วก็หอมไหม
เครื่องไทยแท้หรือเปล่า
แต่กลิ่นอย่างนี้หอมนะ ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ต้องเลย <laughs> น้ำปลาอะไรไม่ต้องโอ้โหเข้มข้นเข้มข้นจริงๆเลยค่ะมันไม่ใช่เป็นเครื่องแกงที่แบบใส่โจ๊กๆนะคะเข้มข้นกำลังดีมากๆเลยไม่เผ็ดเกินไป
พอดี อ่า อ่า
วันนี้เนี่ยอุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่มาโชว์วิธีการทำแกงกะหรี่ไทยแบบมีสูตรโบราณด้วยนะคะก็คือทานกับอาจารย์ที่
อ่าใช่ใช่
เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมลองไปทำทานกันดูนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ทันใจอร่อยจริง ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ไวไวรสเด็ดรสยำแซ่บมะนาว คิดถึงผลิตภัณฑ์ไข่ คิดถึง KCF
อกสวยยกกระชับ ดื่ม Slim Cup for Lady โทร 02 900 4700